โอเคครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้กาวผมของความเป็นซูเมอร์ทีวีกันอีกครั้งหนึ่งครับผมนะสำหรับคลิปนี้ครับผมทุกคนน่าสงสัยนะครับทำไมผมมาแปลก วันนี้ผมมาเป็นตัวละครแบบตัวมัสคอตของผมเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะวันนี้เราจะมาทำคลิป reaction คลิปเล่าเรื่องของเพื่อนผมนะผมนะ โดยคลิปนี้จะมีผมอยู่ในนั้นด้วยนะครับผมผมอยากจะมาเล่าให้ทุกผู้ชมว่ามันไปยังไงครับผมเล่าแบบเจาะลึกมากกว่านี้ในส่วนของผมคนเดียวผมนะสำหรับคลิปนี้ก็จะมีส่วนผมเพื่อนของเขาแต่ว่าผมจะเน้นเป้าตรงตัวของผมนะผมนะอยากจะแบบ เหมือนเป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ ก็นะสำหรับช่องของเพื่อนผมชื่อว่า riw1428 นะผมนะก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะผมนะ ก็ผมอยากเขาทำคลิปต่อไปมากเลยผมนะดูสิครับท่านผู้ชมครับคลิปแค่สิบชั่วโมงคนดูห้าสิบหกคน มาดูครับผมดิครับอื้อหือ เก้าเก้าวิวครับคลิปล่าสุดเก้าวิวโอ้กูละเครียด <laughs> ขอโทษนะครับผมที่อาทิตย์ที่แล้วไม่ลงคลิปด้วยก็รู้สึกว่า ไม่รู้จะเอาอะไรมาทำแล้วอะครับคิดคิดไม่ออกจริงๆ คิดคิดไม่ออกจริงครับ ขอโทษจริงๆเพราะว่าอย่างอย่างตัวของ Honkai Impact นี่ยอดวิว น้อยมาก น้อยน้อยแบบน้อยจริงหน้าแบบคนเล่นน่าจะน้อยครับผมผมเลยก็แบบสวยแล้วไง <laughs> ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ดีด้วยนะก็เลย ยังไม่ได้แบบคิดที่จะ แคส อาร์ วี นะผมตอนนี้ก็เลยเพื่อนผมแม่งทำคลิปพอดีก็เลยแบบเออยังไงก็ทำดีกว่าว่าผมก็ดูในเรื่องมาดูดูเรื่องมาแล้วผมแต่ผมอยากจะเจาะลึกนะครับ โอเควันนี้ทุกคนจะได้เห็นมัสคอตของผมอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาผมนะโอเคงั้นก่อนเริ่มคลิปนี้ไปชมไมโครนะครับ โอ้โหดีนิ้วไม่ไปด้วย
But you gotta be there for me too.
โอเคครับผมเรามาเริ่มดูคลิปนี้กันเลยดีกว่าท่านผู้ชมไป
คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากมีเพื่อนคนใดไม่พอใจก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย
โอเคครับ
ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีปัญหากับตัวการเข้าม หนึ่งเป็นอย่างแน่ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนใดหรืออะไรพวกนี้ เพราะว่าคุณอาจจะไม่มีเพื่อนเก่ามาที่โรงเรียนใหม่ของคุณก็เป็นได้ ซึ่งผมก็จะมาเล่าประสบการณ์นี้ให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยหัวข้อนี้จะแบ่งเป็นสองอย่างใหญ่ๆ คือ หนึ่ง เพื่อนเก่า สอง เพื่อนใหม่
อันนี้คือความจริงครับเวลาเราย้ายโรงเรียนอ่ะ มันบางครั้งเราจะไม่ได้อยู่กับเพื่อนเก่าครับผม มันทำให้เราแบบเวงว้างอะครับแบบอยู่คนเดียวอะครับหากูแบบจะหาเพื่อนยังไงดีเนาะหาเพื่อนไม่ได้นั่นเลยแล้วคือแบบมันออกแบบว่าเราไม่กล้าที่จะเข้าไปคุยกับเพื่อนแล้ว ทุกคนน่าจะเป็นชมคลิปนะ
มาเริ่มกันที่เพื่อนเก่าก่อนเลยครับ หลังจากที่ผมเข้ามหนึ่งมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมตัวคนเดียวมาก เพราะผมไม่รู้เลยนะครับว่ามีเพื่อนที่เข้ามาคือใครบ้าง แต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ผมก็ได้รู้แล้วนะครับว่ามีเพื่อนที่เข้ามาพร้อมกับผมสามคน ถ้ารวมผมด้วยก็กลายเป็นสี่ ซึ่งเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยจะมีทั้งหมดสามคนตามที่ผมพูดไป ซึ่งมีสองคนที่ผมไม่รู้จะตั้งฉายาว่าอะไร ส่วนอีกคนนึงตั้งฉายาว่า เอ่อ แฮมลมควันก็แล้วกันนะครับ เหตุผลที่ผมตั้งชื่อนี้เพราะว่าชื่อที่เขาแทนตัวเองเขาชื่อว่าแฮมสโมก ก็นั่นแหละมันก็เป็นแฮมลมควัน ช่างเถอะ แต่ตอนนี้ว่าเขาได้ไปโรงเรียนที่สมหวังแล้ว ก็ผมขอแสดงความยินดีในคลิปนี้เลยกันนะครับเต้นมาต่อกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม ส่วนอีกสองคนเนี่ยจะเป็นผู้ชายผู้หญิง ซึ่งจะตั้งว่าอะไรดีอะ ไม่รู้ครับ เอาเป็นว่าเขาเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแล้วกัน โอเค ผมก็จะกลับบ้านกับเพื่อนกลุ่มนี้ด้วยกันทุกวันนะครับ ซึ่งไอ้ตรงกลับบ้านเนี่ยค่อยเอาไปเล่าในเพื่อนใหม่ละกันนะ เพราะมันจะรวมถึงเพื่อนใหม่ด้วย ไป ต่อไปหัวข้อที่สองเป็นหัวข้อใหญ่ ใหญ่แบบใหญ่มาก
ว้าวใหญ่มาก
เพราะฉะนั้นทุกคนตั้งใจฟังนะครับ
ยากขนาดไหนครับเพื่อน
สำหรับเพื่อนใหม่เนี่ย ตอนแรกที่ผมเข้ามาในโรงเรียนเนี้ย มันจะมีการสอบ เหมือนเป็นไม่ใช่การสอบเลย ตอนแรกที่ผมเข้ามาในโรงเรียนนี้นะครับ มันจะเป็นการเรียนซัมเมอร์หรือเรียนปรับพื้นฐาน ก็คือปกติโรงเรียนหลายโรงเรียนก็มีอยู่แล้วแหละ โรงเรียนปรับการเรียนปรับพื้นฐานเนี่ย ก็คือ คือทุกคนเนี่ยจะคละห้อง ซึ่งผมก็อยู่กับเพื่อนเก่าไหม จำไม่ได้ครับ แต่ไม่น่าอยู่ ตอนนั้นผมไม่น่าจะไม่ได้อยู่กับเพื่อนเก่าทุกๆคนเลยนะ ซึ่งผมก็ตัวคนเดียวมากในห้องนั้น สักพักเนี่ย ผมนั่งเรียนอยู่คนเดียวมาประมาณ เอ่อ ก็วันแรกนั่นแหละ <laughs> ผมนั่งเรียนอยู่คนเดียวนะครับ ก็มีคนคนหนึ่งครับมานั่งข้างผมนะครับ เขาเป็นคนที่ผมยาว แล้วก็ดูมีสไตล์สุดๆ คือ เขาไม่ได้ เขาเรียกอะไรนะ ช่างเถอะครับ เอาเป็นว่าหลังจากที่เขามานั่งเนี่ยประมาณสอง
ก็คนก็คนมีสไตล์ครับดังๆเราเข้าใจอะครับ คือ <laughs> ผมยาวมากใช่ผมผมผมยาวมากยาวแบบโคตรยาวยาวรุงรังชิบหายเดี๋ยวขึ้นรูปให้อินเสิร์ตรูปให้เลย ตามนั้นครับผม ผมโคตรยาว ยาวชิบเป๋ง แล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนทรงผมแล้วผมเดี๋ยวขึ้นรูปทรงผมปัจจุบันให้ดู ปับตามนั้นครับ หล่อเท่ครับน้องๆโคตรอวยตัวเอง ผมเดินเข้าไปห้องปั๊บปั๊บปั๊บเดินเข้าห้องปุ๊บหา นั่งตรงไหนดีวะ ยิ่งเป็นคนสายตาสั้นอยู่แว่นกูก็ไม่มี แล้วผมก็ไปเจอมันครับมันนั่งอยู่แล้วคือแบบเฮ้ยที่นั่งข้างว่างๆผมเดินเข้าไปหามันแล้วถามว่าเออ ตรงนี้ว่างหรือเปล่าครับนั่งด้วยได้ไหมครับ ผมหาแบบนี้บอกอ๋อว่างว่างแล้วผมก็นั่งเลย นั่งเรียนกับมันนั่นแหละ ครับผม นั่งเรียนเลยอะไปไปชมกันต่อ
สามวันหรือสองสามอาทิตย์มั้ง เขาก็หันไปทางหน้าต่าง ผมก็เลยหันไปทางหน้าต่าง แล้วก็บอกว่าวันนี้อากาศดี แล้วก็เป็นเพื่อนกัน นั่นแหละครับ
หันไปทางหน้าต่างครับผมหันไปทางหน้าต่าง วันนั้นเป็นวันที่เมฆครึ้มมากมืดแบบมืดตึ๊บเลย มืดแบบมืดอ่ะคือรู้ไงฝนก็ตกแน่นอน ที่ผมหันไปอ่ะไม่มีสาเหตุอะไรมากครับ กูกูมือวิชานะครับผมกูกูไม่ได้ฟังจามพูดที่อะไรครับ แล้วงั้นมันก็พูดมาตามที่บอกว่าวันนี้ฝนน่าจะตกนะแล้วผมก็แบบเออใช่ฝนฝนน่าจะตกเนาะ แล้วเราก็เริ่มคุยกันครับผมคุยอยู่กันต่อ
เป็นการเป็นเพื่อนกันที่งงดีเหมือนกัน แต่บางคนก็ อาจจะมีพีคกว่านี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ แต่เอาเถอะ ไงเราเป็นเพื่อนกันอยู่ดี ผมก็เป็นเพื่อนสนิทกับเขาเลยในตอนที่เรียนซัมเมอร์นะฮะ ถือว่าสนิทเลยก็ว่าได้ แต่มันก็มีบางอย่างตังหงิดใจครับ เวลาที่ผมหันหลังเนี่ย ผมจะเห็นหน้า คนคนหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมคุ้นชินหน้าของเขาแบบคุ้นชินแบบคุ้นมากๆครับ เหมือนเคยเจอที่ไหนสักแห่ง และผม
มึงไม่คุ้นชินจนเข้าร่องจมูกเขาเลยวะ
นึกออกครับว่าเมื่อตอนผมป หก เนี่ย ผมไปเรียนที่โรงเรียนกวดวิชาแห่งหนึ่ง ซึ่งนั่นแหละครับ ผมจำได้ว่าไอ้คนที่นั่งด้านหลังผม ตอนที่เรียนซัมเมอร์เนี่ย มันคือคนเดียวกับผม คนที่ผมเจอที่โรงเรียนกวดวิชา เออ แต่ผมจำชื่อเขาไม่ได้ นั่นแหละ ผมก็เลยทำเป็นเงียบๆแบบไม่รู้จักเขาไปนะครับ ทีนี้หลังจากการเรียนซัมเมอร์จบเนี่ย ก็มีจะมีการสอบคัดห้อง ซึ่งผมได้อยู่ห้องหนึ่งกับเพื่อนเก่าอีกสองคนที่เป็นผู้ชาย ส่วนเพื่อนผู้หญิงนั้นก็ได้ไปอยู่ห้องสองนะครับ ซึ่ง มันก็คงไม่เกี่ยวอะไรกับในคลิปนี้หรอกผมนะ
อ้าว กูหาย เพื่อน มึงลืมกูแบบนี้ไม่ได้นะเพื่อน
ไม่พูดแล้วกันนะ โอเค หลังจากที่ผมได้ขึ้นห้องเนี่ย ผมก็ได้รู้จักกับเพื่อนที่นั่งด้านหลังตอนเรียนซัมเมอร์เต็มตัวครับ จากไอ้เจ้าอีคิวซัง เออ ผมก็ลืมบอกไปว่าอีคิวซังใคร อีคิวซังก็คือคนที่เป็นเพื่อนกันตอนแรกที่มานั่งทางตรงหน้าต่าง บอกว่าอากาศดีครับ ผมจะเรียกเขาว่าอีคิวซังแล้วกันนะ เพราะมันเรียกง่ายดี ทีเนี้ยเต็มตัวนะครับ ซึ่งผมจะไม่บอกนะว่าเขาชื่ออะไร แต่ผมจะเรียกสั้นๆว่าอวตาร เพราะว่าเขาตาสีฟ้า เขาน่าจะเป็น ลูกครึ่งมั้งครับ ไม่แน่ใจ ช่างมันเถอะ หลังจากที่ผมได้รู้จักกับอวตารเนี่ย คือผมก็ได้สอบอยู่ห้องเดียวกับอวตารเฉยเลย ส่วนอีคิวซังก็ได้ไปอยู่ห้องสาม ซึ่งก็เป็นอะไรที่ผมเศร้าอีก
นั่นแหละครับ ที่ผมอยู่ห้องสามไม่ได้เพราะเหี้ยมากครับ กูโง่ครับ <laughs> กูโง่ครับ กูเลยอยู่ห้องสาม <laughs> ไอ้เหี้ยขนาดวะ
แล้ว ผมต้องหาเพื่อนใหม่อีกแล้วใช่ไหม ก็สมองผมก็คงจะตอบว่าใช่ เองต้องหาเพื่อนใหม่อีกแล้ว แต่ผมก็มีเพื่อนพื้นฐานอยู่ก็คือเพื่อนเก่า และก็อวตาร ซึ่งหลังจากที่เรียนไปได้เนี่ย ผมก็สนิทกับอวตารมากขึ้นครับ และผมก็ได้รู้จักกับกระสุนปืนที่นั่งอยู่ด้านหน้าผมเลย เหตุผลที่เขาผมเรียกเขาว่ากระสุนปืน เพราะ การกระทำของเขานั้น ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือการกระทำนั้นมันรู้สึกเจ็บมากๆ โอเค ซึ่งผมจะไม่เล่าแล้วกันนะ ว่าวีรกรรมคืออะไรบ้าง เอาเป็นว่าเขาก็เป็นเพื่อนที่ดีครับ
มันต้องเป็นวีรกรรมที่โคตรเลวร้ายแน่นอนนะครับผมนะ ช่วงนี้ผมแม่งไม่รู้แล้ว <laughs> มันต้องเป็นวีรกรรมที่แบบบ้านแตกโรงเรียนระเบิด พื้นดินนี่สั่นสะเทือน โอเวอร์ชิปเป่งเลยกู ต่อต่อต่อ
<laughs> ทีเนี้ยปรากฏว่าเขานะถูกย้ายไปห้องสี่ ห้องสี่เป็นห้อง gifted นะ ซึ่งเป็นห้องที่หล่อเท่ที่สุดเลยก็ว่าได้นะ เพราะความสามารถเขานั้นเกินเกินมนุษย์ไปแล้วนะ
ห้อง gifted นะผมนะ คือห้องสำหรับคนที่เรียนแบบดูระดับสมองไม่โคตร genius แหละครับทุกคน คือระดับเด็กแบบ ฉลาดฉลาดครับผมเขาจะไปเรียนห้องนั้นแบบ แล้วบอกเลยว่าห้อง ของตัว gifted เนี่ยเรียนหนักมากครับผม เรียนหนักแบบโคตรหนักเลย คือผมดูผมยังแบบเหนื่อยแทนอะ แล้วไอ้กระสุนปืนเนี่ยที่ไปเนี่ยมึงต้องฉลาดแน่นอน
โอเคเราก็ ยินดีกับเขาด้วยนะครับ ถ้าเขาดูคลิปนี้อยู่ ต่อไปนะ คนหลังจากที่กระสุนปืนย้ายไปห้องสี่แล้ว ก็จะมีเพื่อนคนใหม่มานั่งตรงนี้แทน ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็ผมจะเรียกเขาว่าไอรอนแมน ไอรอนแมนฉบับงบน้อย เรียกไอรอนแมนเฉยๆก็ได้ ซึ่งผมก็ได้รู้จักกับไอรอนแมนทางการ ดีดนิ้ว ไม่ได้ดีดนิ้วหรอก คือตอนนั้นผมดีดนิ้วไม่เป็นนะ แต่ตอนนี้ก็ดีดไปแล้วนะ ไอรอนแมนก็จะมาสอนผมดีดนิ้วนะฮะแบบปอกแป๊กปอกแป๊กซึ่ง
ดูเวนเจอร์มากเลยครับธานอสดีนิ้วปะปะปะเป็นไงอยากดีตามมาโทษ มาซื้อ Infinity Gauntlet เลยเพื่อนเชื่อกูไปซื้อเลย
ตอนนี้ผมดีดคล่องมาก แต่ช่างมันเถอะเราไม่ได้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเพื่อนเลย โอเค ต่อ และคนที่นั่งข้างๆไอรอนแมนจะอยู่ทางด้านขวานะครับ ผมจะเรียกเขาว่า White Snake แล้วกัน มันก็อาจจะติดลิขสิทธิ์นิดนึงแหละเพราะมันคือ Stand นะแต่ก็ช่างเถอะ ก็เหตุผลที่เขาผมเรียกเขาว่า White Snake เพราะเขาตัวขาว ขาวแบบขาวมาก คือแบบมองในที่มืดก็เห็นนะฮะ แล้วผมก็ได้รู้จักกับเพื่อนอีกคนหนึ่ง ซึ่งก็เดี๋ยวผมจะแปะเครดิตไว้ให้ด้านล่างนะครับ เขาคือ เอ็น ซี เอ็น Drummer หรือมือกลองประจำแก๊งเรานั่นเอง และต่อมาก็ก็กำลังจะเข้าแก๊งอย่างเป็นถาวรเร็วๆนี้ มั้งถ้ามันเปิดเทอมเมื่อไหร่หลังจากโควิดหายผมจะ ก็นั่นแหละนะ เอาเถอะซึ่งเราก็ผจญภัยกันมามากมายหลายกายกอง ผ่านมหนึ่งมาได้แบบไม่ค่อยชิวเท่าไหร่ แต่ก็เอาเถอะ ต่อไปนะครับจะเป็นตอนขากลับบ้านประจำเนี่ย พวกผมเนี่ยจะไป ผมจะไปอยู่กับเพื่อนเก่า ซึ่งประกอบไปด้วยสามคนนั่นแหละครับ แต่ตอนนี้ผู้หญิงก็ไม่ได้กลับด้วยกันแล้วเพราะติดเพื่อน ทีนี้ผมก็จะกลับบ้านกับเพื่อนทั้ง สองคนเป็นประจำ ก็ไม่ได้ประจำมากหรอกบางวันผมก็กลับคนเดียวหรือไม่ก็กลับกับพี่ชายนะ ซึ่งวันไหนที่กลับด้วยนี่ก็จะ <laughs> เมาท์มอยเรื่องต่างๆ อย่างสนุกสนานฮาเฮกันหมด
เฮฮาไหมล่ะ ก็ผมจะไม่ได้กลับบ้านกับพวกเขานะผมนะพอดีผมตอนนั้นเป็นช่วงที่ผมแบบ จะกลับบ้านกับแม่ผมเพราะว่าผมกลับบ้านไม่เป็นครับกลับบ้านไม่เป็นนั่งรถมีหาเหี่ยวเลยไม่เป็นเลยครับ ก็แม่จะไปส่งครับแต่ตอนนี้ก็ อยากจะคำว่ากลับบ้านที่เรียนปุ๊บกูก็ร้านการ์ดอะครับไปร้านการ์ดไปซื้อการ์ดแววซื้อไปซื้อมาเอาเงินกูหมดครับ <laughs> ไปเลยไปต่อต่อต่อ
บางทีก็เกือบโดนกระเป๋าด่า ทีเนี้ยหลายคนคงเบื่อในช่วงปิดเทอมใช่ไหมครับ ใช่ ผมก็เป็นหนึ่งในคนที่เบื่อ เขาไม่ได้เจอหน้าเพื่อนหลายวันมันก็รู้สึกเบื่อใช่ไหมล่ะ เออ ทีนี้ผมก็เลยทักไปหาเพื่อนเก่านะ แล้วเราก็มานั่งเล่นเกมด้วยกันนะ ซึ่งแก๊งนั้นมีชื่อว่าแก๊ง อีเก เพราะอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่อาจจะเป็นเพราะเรา ค่อนข้างเกย์ ไม่เกย์หรอกผมไม่เกย์แต่มันเรียกกันว่าอีเกย์ สมมติแบบในแก๊งนะ ผมชื่อริวใช่ไหม มันก็จะมีคำหน้าว่าอีเกริวอะไรประมาณนี้นะ ก็
อีแก่ริว อีแก่ริว อีแก่ริว
ฮ่าๆดีเหมือนกันเนาะ คือ แต่ไงเราก็เป็นเพื่อนกันอยู่ดีฮะ อาจจะมีทะเลาะกันบ้าง หรืออะไรกันบ้าง แต่ไงก็คือเพื่อนเพื่อนคือเพื่อน สำหรับท่านผู้ชมคนไหนที่แบบเพิ่งโกรธเพื่อนมาแบบ เพื่อนขโมยขนมกิน อะไรประมาณนี้ ก็อย่าไปโกรธเลยครับ ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะประสบการณ์ชีวิตที่เราได้เจอเพื่อนของเราเนี่ย ก็ดีแค่ไหนนะครับ ที่ว่าเรามีเพื่อนนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
เย้เย้มีคำคมแถมด้วยอะคำน้องๆคนหล่อเลย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย สำหรับใครที่อยากให้ผมทำ part สองก็ ขอสิบไลค์แล้วกันครับ จะทำ part สองให้ ซึ่งก็อาจจะไม่ถึงแหละ ผมก็อาจจะไม่ได้ทำนะ ก็ไปนั่งอัดเกมต่อแล้วกัน แต่ก็ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า เจอกันครับ บาย
เอ้ยคลิปก็จบเพียงเท่านี้ครับผมนะ เดี๋ยวใจเย็นยังไม่จบ <laughs> ก็ สนุกนะ ผมชอบมากเลย เป็นการล้อเล่นที่ผมชอบมาก ตอนนี้ไลค์อยู่ที่เจ็ดไลค์ครับผมนะ อีกสามไลค์ อีกสามไลค์จะสิบไลค์ครับผมก็ ก็จะได้ดู อี พี สองครับผมนะ คลิปนี้ได้ผมแบบ เขาเรียกอะไรนะ <laughs> เอ่อ แบบพูด reaction ไม่ดีอะไรก็ขอโทษผมที่ผมไม่เคย reaction มาก่อนนะผมนะทีนี้ก็ไปคลิปของเพื่อนผมด้วย ผมก็อยากจะทำเต็มที่แล้วผมนะ อยากมาเล่าปุ๊บปุ๊บเล่านู่นนี่นั่นนะผมนะ ก็ อย่าลืมไปติดตามช่อง riw หนึ่งสี่สองแปดด้วยครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะผมนะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปที่นี้นะผมนะ ใครชอบลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องผมและช่องของริวด้วยนะผมนะ สำหรับนี้ขอจบแบบนี้ สวัสดีครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าผมพูดอะไรผิดไปหรือว่า เออสะกดอะไรผิดก็ขอโทษจริงผมนะ เพราะว่าผมก็ลืมลืมเรื่องนะผมบางฉากผมตัดออกไปก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่องก็ต้องขอขอโทษจริงๆนะผมนะ ขอโทษจริงครับ